สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวกล้องวงจรปิดนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น V-Star Cam นะครับ โมเดล C622DR นะครับ รุ่นนี้เป็นกล้อง Wi-Fi นะครับ กล้อง Wi-Fi ภายนอกนะครับ กันแดดกันฝน IP66 นะครับ เรามาดูนะครับ กล้องภายนอกนะครับ รุ่นนี้นะครับ body นะครับจะเป็นพลาสติกนะครับทั้งตัวเลยนะครับ จะเป็นพลาสติก ABS นะครับพลาสติกแข็งนะครับ แบบนี้นะครับจะเป็นทรงมินิโดมนะครับ มีเสาสัญญาณให้2ต้นนะครับ ด้านข้าง ตรงนี้นะครับเป็นขายึดให้นะครับ โอเคนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นภายนอกนะครับและยังหมุนได้ด้วยนะครับ หมุนนะครับ ซ้ายขวาจะอยู่ที่ 270 องศานะครับ ก้มเงยอยู่ที่ 90 องศานะครับจะมีกล้องมาให้2เลนนะครับ เป็นดูโอแบบนี้ กล้องบนนะครับ จะเป็นกล้อง fix นะครับ กล้องล่างนะครับ ก็จะเป็นกล้องที่สามารถสั่งหมุนใช้งานได้นะครับ และยังมีนะครับ ฟังก์ชันเตือนกันขโมยนะครับ มี AI ตรวจจับให้นะครับ มีไมค์ลำโพงในตัวนะครับ memory card ในตัวนะครับ พร้อมเลยนะครับ รุ่นนี้ เลนนะครับ ตรงนี้ ทั้งบนและล่างนะครับ ความคมชัดจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ จะเป็นทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ มีไฟ LED ไฟอินฟราเรดนะครับ ก็จะอยู่ในหลอดเดียวกันตรงนี้ ก็จะมีทั้งหมด 8 ดวงนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องนะครับใส่ Memory Card นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องใส่ Memory Card เราจะแถมเป็นให้แถมให้เป็น 32 จิกนะครับ เป็นของ SanDisk ตัวนี้ จะเป็นแถมเมมตัวนี้ไปให้นะครับ เราจะใส่และ test ให้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม reset นะครับจะเป็นปุ่ม reset ที่อยู่ด้านในตรงนี้ เมมนะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่ 256 จิกนะครับ ก็สามารถเพิ่ม เมมได้ตามที่ต้องการนะครับ ไมค์ลำโพงนะครับ ก็จะมีให้อยู่ในตัวนะครับ สามารถสนทนาโต้ตอบผ่านแอปได้เลยนะครับ ก็คุยกันผ่านกล้องได้นะครับ มีลำโพงให้ จุดยึดตรงนี้นะครับ ด้านหลัง มีรูเสียบน็อตให้นะครับ โอเค อุปกรณ์ เดี๋ยวดูปลายสายก่อนนะครับ ปลายสายตรงนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 3 เส้นนะครับ ตรงนี้จะเป็น power นะครับ ก็เอาไว้ต่อกับอะแดปเตอร์นะครับ ที่แถมไปตัวนี้นะครับ เป็น 12 โวลต์นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม reset อีกที่นึงนะครับ ที่อยู่ภายนอกมีฝาปิดให้แบบนี้ ตรงนี้เป็นสายต่อแลนนะครับ ก็จะใช้ได้ทั้งแลนแล้วก็ Wi-Fi นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้นะครับ อุปกรณ์นะครับที่แถมไปก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้ นะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีบุ๊กน็อตไปให้นะครับสำหรับยึดติดนะครับ แล้วก็บล็อกกันน้ำของแลนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนแอปที่ใช้งาน จะเป็นตัวนี้นะครับ OCampro นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ แอป OCampro ตัวนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดเปิดขึ้นมานะครับ เมื่อลูกค้าเข้ามานะครับ ก็จะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็ลงทะเบียนผ่านเมลนะครับ หรือว่า Line ก็ได้นะครับลูกค้าสะดวกก็ลงได้เลยนะครับ อันนี้คือเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ จะเจอหน้าหลักแบบนี้นะครับ ลงทะเบียนแล้วก็จะมีข้อมูลบอกให้นะครับ ตรงนี้นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ เสียบอะแดปเตอร์ไปเลยนะครับ หลังจากเสียบ อะแดปเตอร์แล้วนะครับ ให้เรารอสักครู่นะครับ กล้องเขาจะทำการหมุนนะครับ ก่อนเชื่อมต่อนะครับ ให้เรารอสักครู่
TF card detection normal. Please use app to configure Wi-Fi.
เมื่อกล้องพูดเสร็จนะครับ ให้เราเข้ามาที่แอปหน้านี้นะครับ เราสามารถกดเชื่อม กับตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะกดบวกนะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นนะครับ กดบวก หรือว่าเพิ่มกล้องตรงนี้นะครับ กดเข้าไป
Powered on.
จะเด้ง IPC แบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือรหัส ของกล้อง
Please use app to configure Wi-Fi.
ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีบาร์โค้ดให้อยู่นะครับ ตรงเนี้ย CB JW ตรงนี้นะครับ ก็เราก็มาดูนะครับ ถ้าเราจะเชื่อมตัวไหนนะครับ ก็ถ้าใช่นะครับเนี่ยครับ CBJW ตรงนี้ กดเชื่อมกลับได้เลย ปึ๊บ
Select the Wi-Fi network you want to connect to.
หน้า นี้นะครับ
Please check whether the device supports 5G Wi-Fi.
รหัสผ่าน Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi เรานะครับเมื่อถูกต้องแล้วนะครับ กดต่อไป ยืนยันนะครับ
Wireless is connecting, please wait.
จะมีเสียงปิ๊บ อันนี้คือกล้องกำลังเชื่อมต่อนะครับ เรารอจนกว่า
Wireless connection succeeded.
สัญลักษณ์ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ จะครบทั้งหมด เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นมาหน้าผูกอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เป็นหน้าตั้งชื่อนะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่ากดที่ช่องตรงนี้เพื่อพิมพ์ ตั้งชื่อได้เลยนะครับเลือกเป็น Office นะครับ กดเสร็จ กดเริ่มต้นใช้งาน หน้านี้นะครับ กดต่อไป พอเด้งเข้ามาหน้านี้กดเริ่มต้นใช้งานได้เลย ปึ๊บจะเด้งเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นกล้องที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ Office สถานะตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ Wi-Fi ออนไลน์แล้ว กดดูได้เลยนะครับ ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดเข้าไป กล้องก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใช้งานกล้องได้แล้ว นี่เลยนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็ เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็นำไปได้เลยนะครับนำไปติดตั้งได้เลย นำไปยึดติดจุดที่ต้องการได้เลยนะครับ การเชื่อมต่อก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถดูได้เลยนะครับ โอเคต่อไปนะครับ การใช้งานนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นไปก่อนนะครับ การใช้งานเบื้องต้นก็คือการสั่งหมุน ตัวนี้นะครับคำว่า PTZ นะครับ กดไปเลย จะมีเครื่องหมายนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรา กดสั่งได้เลยนะครับ ก้มเงยนะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ สั่งหมุน สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดออกก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ การ พูดนะครับ พูดคุยผ่านกล้องนะครับ ให้เราใช้ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปไมค์กับรูปลำโพงนะครับ รูปลำโพงตรงนี้เอาไว้ฟังนะครับ เสียง จะส่งมาที่มือถือเรา ถ้าใกล้กันนะครับ เขาจะสะท้อนนะครับ ก็เปิดตรงนี้นะครับ แล้วคนที่อยู่ที่กล้องพูดมานะครับ เสียงก็จะมาออกที่มือถือเรา ถ้าเราจะพูดไปนะครับ ให้คนที่กล้องได้ยิน กดตรงนี้ลำโพงตรงนี้ที่เป็นรูปไมค์ ฮัลโหล ฮัลโหล test test เนี่ยนะครับ เปิดไว้ เสียงก็จะส่งไปที่กล้องนะครับ แต่สะท้อนนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กันนะครับ พูดคุยก็จะใช้2เครื่องหมายนี้นะครับ ไมค์ลำโพง พูดคุยผ่านกล้องได้เลยนะครับ ส่วนกลางคืนนะครับ กลางคืนอินฟราเรดทำงานนะครับ ไฟสีแดงขึ้นแบบนี้นะครับ ภาพที่เห็นก็จะเป็นขาวดำนะครับ เมื่อมีแสง มากพอนะครับ เขาก็จะกลับเป็นภาพสีให้นะครับเป็นภาพสีให้อัตโนมัติ แบบนี้ นะครับ ส่วนใครอยากเป็นภาพสีตลอดนะครับ ให้เราเลื่อนแถบตรงนี้มานะครับ ให้โหมดกลางคืนตรงนี้นะครับ ไปปิดนะครับ ปิดให้เป็นสว่างตลอด 24 ชั่วโมง ก็สามารถเลือกได้นะครับ จากตรงนี้เลย ย้อนกลับมา ตรงนี้เสียงไซเรน นะครับ หรือว่าแสงสีขาวตรงนี้ แสงสีขาวตรงนี้นะครับ กดเปิดนะครับ ไฟสว่างหน้ากล้องก็จะติดให้นะครับ กดปิดก็จากที่เดิมได้เลยนะครับ ส่วนการตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ ให้เราเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะเด้งมาหน้าตั้งค่าตรงนี้ให้เรากดเปิดนะครับ ก็จะเป็นการตรวจจับ การเคลื่อนไหวหน้ากล้องนะครับ กล้องก็จะหมุนตามให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้ กับ AI ติดตามคนนะครับ ต้องเปิดแยกกันนะครับ ถ้าจะติดตามคนก็ต้องเปิดตรงนี้ แล้วก็กรอบใบหน้านะครับ เปิดแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็เปิดจับการเคลื่อนไหวอีกทีนะครับ เขาก็จะจับมนุษย์นะครับ หรือว่าการเคลื่อนไหวหน้ากล้องให้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็คือการดูย้อนหลังนะครับ การดูย้อนหลังนะครับ เราสามารถกดผ่านตรงนี้ได้เลย ดูย้อนหลัง TF card กดเข้าไปตรงนี้
สว่างนะครับ เปิดได้แบบนี้เลยนะครับแสง
จะมีไฟล์นะครับ ให้เราเลือกดูนะครับ แบบนี้นะครับ ไฟล์ย้อนหลัง สามารถกดดูแล้วก็ดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้เลย
เราก็จะสามารถพูดคุยนะครับผ่าน
เมื่อดาวน์โหลดนะครับ ถ้าต้องการไฟล์นี้นะครับ ให้กดลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ หรือว่าเราเลื่อนดูได้เลยนะครับ ถ้ามีการย้อนหลังนะ อันนี้ก็จะมีแค่ช่วงนี้เท่านั้น
ครับเปิดได้แบบนี้เลยนะครับแสง
ถ้าจะดูวันอื่นนะครับ ให้กดปฏิทินตรงนี้นะครับลูกศร
นี้นะครับไฟก็จะติดนะครับ
เนี่ยนะครับ วันที่ 15 16 นะครับ เราก็สามารถ ไล่ย้อนดูได้นะครับ
ถ้าติดก็กดที่เดิม
แบบนี้นะครับ การดูย้อนหลัง ดูแบบ preview แบบ real time นะครับ กดมาก็จะเป็นหน้าปัจจุบัน แบบนี้นะครับ โอเค ก็ ฟังก์ชันหลักๆที่ใช้งานก็จะมีประมาณนี้ นะครับ โอเค ถ้าสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น C2 C622DR ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น 2 เลนภายนอกแบบนี้นะครับ ใช้ Wi-Fi โอเคนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ